สวัสดีครับ ผมโคจรวิถีแห่งดาวจากเพจดูดวงเนื้อคู่ด้วยวิชาสิบลัคนานะครับ เมื่องวดที่แล้วผมให้เลขเด่นบนเป็นเลขสี่แล้วก็เลขรองเป็นเลขหกส่วนเลขเด่นล่างเป็นเลขห้าแล้วก็เลขรองเป็นเลขสี่ผลปรากฏว่างวดนี้ไม่มีเลขเข้าเป้าเลยนะครับใครที่ตามเลขของผมเนี่ยก็ต้องขออภัยอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องดูดวงโชคลาภกันดีกว่า ในวันหวยออกคือวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจะตรงกับวันพุธขึ้นสองค่ำเดือนเจ็ดปีขานดาวราหูเป็นสีในทักษานะครับ สำหรับในงวดนี้จะมีแค่สองราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่แล้วก็อีกห้าราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมา เรามาเริ่มกันที่ห้าราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาก่อนนะครับ สำหรับราศีที่มีโชครองลงมานะครับราศีแรกก็คือราศีเมษ ในราศีเมษนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเล็งลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็นสิบกับลัคนาดาวราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะจรเข้าเรือนมรณะดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีเมษยกเว้นดาวเจ้าเรือนลาภะที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีเมษจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันพุธนะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีเมษ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีเมษนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นผอมสูงครับ ราศีที่สองนะครับก็คือราศีสิงห์ในราศีสิงห์นะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเข้าเรือนอริดาวพุธเป็นทั้งเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีสิงห์ยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีสิงห์จึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันจันทร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีสิงห์ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีสิงห์นะครับจะเป็นผู้ชายสูงอายุครับ ราศีที่สามนะครับก็คือราศีตุลในราศีตุลนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็นสี่กับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทับลัคนาดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรเข้าเรือนมรณะดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีตุลยกเว้นดาวเจ้าเรือนลาภะที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีตุลจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันอาทิตย์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีตุล ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีตุลนะครับจะเป็นผู้หญิงค่อนข้างอ้วนครับ ราศีที่สี่นะครับก็คือราศีมังกรในราศีมังกรนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็นสิบกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเข้าเรือนอริดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทับลัคนาดาวราหูเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะจรเป็นสิบกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมังกรยกเว้นดาวโชคประจำเดือนที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีมังกรจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันศุกร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีมังกร ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมังกรนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นผอมเพรียวครับ ราศีที่ห้านะครับก็คือราศีกุมในราศีกุมนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินกับเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเข้าเรือนวินาศดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกุมยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีกุมจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันจันทร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีกุม ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกุมนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นสูงโปร่งครับ สำหรับราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้นะครับจะมีด้วยกันแค่สองราศี ราศีแรกนะครับก็คือราศีกันในราศีกันนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรเป็นสิบกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกันไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีกันจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกันนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นท้วมๆแต่ไม่อ้วนมากนะครับ ราศีที่สองนะครับก็คือราศีธนูในราศีธนูนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเล็งลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีธนูไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีธนูจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีธนูนะครับจะเป็นผู้หญิงสูงอายุครับ แล้วก็ในบรรดาราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคทั้งหมดราศีธนูจะเป็นราศีที่มีโชคใหญ่ที่เด่นที่สุดนะครับ สำหรับอีกห้าราศีนะครับก็คือราศีพฤษภราศีมิถุนราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะครับในงวดนี้ยังไม่มีโชคหรือว่ามีโชคค่อนข้างน้อยครับแต่ผมก็มีวิธีแก้เคล็ดปรับดวงเสริมโชคมาฝากควรทำก่อนไปซื้อลอตเตอรี่นะครับนั่นก็คือให้บริจาคเงินช่วยเหลือเด็กกำพร้าครับ หรือจะเป็นเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาก็ได้นะครับสามารถบริจาคได้ที่มูลนิธิต่างๆและจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ขอให้ลงท้ายด้วยแปดเช่นหนึ่งร้อยแปด สองร้อยแปด ห้าร้อยแปดจะช่วยเสริมดวงให้รับโชคได้ง่ายขึ้นนะครับ และในช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญที่จะมาบอกเลขเด็ดแล้วก็เลขรองกันนะครับ สำหรับเลขเด็ดแล้วก็เลขรองประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็คือ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว หรืออยากหาเลขมงคลเปลี่ยนเบอร์มือถือ ก็เข้าไปที่เพจของผมได้ ทักมาทาง inbox ได้เลยนะครับ ผมทำลิงก์อยู่ด้านล่างไว้เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมโคจร วิถีแห่งดาว รู้ชะตา ฝ่าลิขิต พิชิตดวง ขอบคุณที่รับชมครับ